กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมอยู่กับเกม Sons of The Forest นะจ๊ะ โอเค ช่วงนี้มีอัปเดตมาใหม่ครับผม เป็นอัปเดตครั้งที่ 3 นะฮะ ก็จะมีเพิ่มไอเทมมาก็จะเป็นโซล่าเซลล์ ที่กระโดดเป็นสปริงนะครับผม Night Vision และอันสุดท้ายก็น่าจะเป็นไอ้นี่ฮะ Night V แล้วกัน จะเรียกว่าอย่างงี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหากัน ตอนนี้เราก็เจอที่ก่อนเลยครับผม ในบังเกอร์โซล่าหนึ่งแผง แล้วก็ได้หลอดไฟไปด้วย อ๋อ มีหลอดไฟด้วยนะฮะ ส่วนอันได้เนี่ยแล้วก็ใช้ในการเชื่อมแผงโซล่ากับตัวไฟนะครับผมจะทำให้บ้านเรามีไฟแล้วนะครับผมสว่างสว่างหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองดูเอาถ่านเต็ม อะไรอย่างเงี้ยถ่านเต็ม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ไปหาของตอนนี้เราล่าสุดจะอยู่ประมาณแถวนี้ เราต้องเดินมาทางนี้ครับผม น้ำสองเส้น หาบ่อใหญ่ๆตรงนี้จะเป็นจุดน้ำตกด้วยของก็อยู่แถวเต็นท์นะครับผมนี่ฮะจะเป็น EUC Night V ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปหากันครับผม สักครู่หนึ่ง โอเค ถึงแล้ว ตรงขวานี้ก็เป็นแคมป์ด้วย น่าตัวแถวนี้แหละ โอเค แผงโซล่า มันก็แผงใหญ่นะ อยู่ในนั้นได้ไงวะเนี่ย เอ้า เก็บคอลเลคชันนาฬิกาครบ สงสัยเก็บเรื่อยๆแล้วมั้งอะ นี่ไงรถ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อน ขี่กัน Night V Collection กดที่ซ้าย โอเค ว้าว มีถ่านด้วยแปลว่าต้องใช้ถ่านนะครับผม ที่แบตเตอรี่ โอ้ ไปเร็วอยู่เนี่ย บังคับก็อาจจะยากหน่อย ครั้งแรก เร็วอยู่ เร็วอยู่ อุ๊ย เร็วเกินไปก็ไม่ดี กลิ้งเลย มันน่าจะเก็บในกระเป๋าได้นะ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งแล้วกัน อีกที่หนึ่งเป็น Night Vision Night Vision ก็จะอยู่ตรงนี้ ปะ เข้าข้างในกัน มันจะสปาวใหม่ไหมนะข้างในอะ อุ๊ปส์โอเค ลง วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ ผมลืมสังเกตไอ้ตรงนี้เลย ไอ้คนลัทธิอ่ะ มันมีสมุดด้วยนี่หว่า The Derion จริงๆมันน่าจะเปิดได้ด้วยซ้ำอ่ะ เปิดอ่าน ดูได้แค่หน้าปกว่าข้างหลัง ไกลมืดแล้วด้วยสิ รีบไปเอา Night Vision แล้วก็รีบออกมาแล้วกัน ถังแก๊สก็เต็ม เก็บเพิ่มก็ไม่ได้แล้วด้วย นานๆทีได้ดำน้ำ โอเค งั้นก็ดำน้ำไปเลย น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกมั้ง โอ้ มันสปาวใหม่ต่อยแล้วกระสุนก็ไม่ได้พอไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลย คงต้องทันนูแล้วล่ะ ยิงไป โอ้โอ้โอ้ ลงน้ำดิลงน้ำ มันมีตัวลงน้ำตายนั่นแหละ ลงน้ำมาให้หมด เออน่าจะลากลงน้ำมาสบายกว่าเยอะเลยไม่ต้องยิงให้เสียเวลา ลงน้ำก็ให้หมด เรียบร้อย ไม่ได้ทำอะไรเยอะลงน้ำมันก็ตายเลย เอ้ามันแบกได้แล้วเหรอเนี่ย เมื่อก่อนแบกไม่ได้คราวนี้แบกได้ละ ดีจัง ก็ดีก็ดีฮะแบกได้แล้วก็ดี ทางขวานี่ไปไหนวะ นี่ทำใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> รู้สึกทำไมไม่คุ้นเลยวะ เดี๋ยวไปดูทางขวาก่อน แค่จะมาเอาไนท์วิชั่นเฉยๆนะ โอเคมีคนแตกนี่แหละ อาหาร ยา เต็ม หลอดไฟ น้ำ เป็นเรื่องด่วนยา ถ่าน หรือว่าจะมีอะไรข้างๆมีถ่าน2ก้อน มีอย่างเดียวก็ต้องลงสไลด์ลงไป ถ้าไปนี่คือยาวเลยนะ เอาวะไปก็ไป เพื่อไนท์วิชั่น น่าจะถูกแล้วล่ะ พวกลัทธิกระสุน อย่างนั้นก็ได้กระสุน คราวที่แล้วไม่ได้หันหลังมาดูด้วยว่ามีกระสุนให้เก็บไหม เมื่อกี้ที่เสียงอะไรก็ไม่รู้ เชือกนาฬิกาอันนี้มีถ่าน ถ่านเต็มเลย กระสุน9 มม. ตรงนี้ลัทธิ คนกับจานดาวเทียมแปลกประหลาดนี่ไงไนท์วิชั่น ได้ละ ได้แล้วก็ต้องเอามาใส่อยู่ข้างกล้องเลย ใช้แบตเตอรี่ในการเปลี่ยนกันด้วย ใส่ดูสิ ชี้ มองแทบไม่ออก ไฟฉายดีกว่า <laughs> โอเค มีโซฟาแบบนี้ก็ว่าเจอของเจอทางออกแล้ว ในที่สุดก็จะได้ออกไปจากที่นี่สักทีนะ โอ้ย นี่เลยเต็นท์ที่เรายังมีอยู่ โอเค ดูซิกี่โมง อู้ 7 โมงแล้ว สบายกลับบ้านได้ เช้าพอดีเลย <laughs> เช้าพอดีเลย แจ่ม อ๋อ มันออกมาจากตรงนี้ แถวภูเขาน้ำแข็ง อ๋อ อยู่ตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ งั้นก็ถูกแล้ว แต่ขาออกนี่ยังไกลจริง เพื่อนไนท์วิชั่นเดียวเอง เดี๋ยวผมกลับไปเอาไอ้นี่ก่อน รถสุดจ้าบของผม มอเตอร์ไซค์ล้อเดียว สกูตเตอร์ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ แค่นี้ของที่เราตามหาก็น่าจะหมดแล้ว ก็เหลือแค่กลับบ้านไป craft ของเพิ่มครับ แล้วก็เหลือแค่โซล่าเอาไว้ทำเป็นนี่ฮะ ไฟบ้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสปริงกระดองเต่านี่แหละ ไอ้ ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวขอ save ก่อนนะ เล่นมายังไม่ได้ save เลย save แป๊บ ไป ได้เวลามานกันอีกครั้ง เตรียมตัวกลับบ้าน location น่าจะอยู่ตรงนู้นไกลๆเลย โอเค วันนี้ละยาวครับ ไปตัดได้ โอเค ข้างหน้านี่ก็บ้าแล้ว สบาย มีอันนี้ช่วยได้เยอะเลย สกูตเตอร์ล้อเดียว ดีตรงพื้นมันเป็นน้ำแข็งอยู่ ชิลเลยคันนี้ มา เอามากลับบ้านแล้ว เขาหลังบ้านเลยครับ โอเค แล้วก็ drop ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เก็บเอาไว้ โอเค มากันต่อทำแผงโซล่า แต่เราต้องไปหาท่อนไม้ก่อน เพราะว่าต้องมาปู ไม่รู้ว่าต้องปูเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค น่าจะประมาณนี้ เหมือนไม่ใครมา คนป่า มาทำไมเนี่ย คนกำลังประดิษฐ์ของกันอยู่ เข้ามาเฉย งั้นก็ตายไปซะ เข้ามาเลยใครหิวเข้ามา ดูเพื่อนๆแกซะก่อน เดี๋ยวช่วยให้ชิวไวนะ เอ๊ะ ทำงานกันต่อดีกว่าฮะ ลองหยิบโซล่ามาสิ เรามี3ชิ้น ปูอ๋อปูงี้เลยนะ แล้วก็จะมีสายไฟออกมา มาอีกแล้วคราวนี้เป็นมิวแทน มา มาได้มาดี อุ๊ยแรงแรง แรงสวยแล้วไปเกิดแถวไหนเนี่ยโอเคแถวนี้ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ เรามาเล่นแล้ว กับดักยังน้อยไปเงี้ยเหรอเนี่ย โอเคเติมยาก่อน สีเลยเมื่อกี้ อุ้ย มากันอย่างนี้เลย อุ้ยอุ้ยเกือบแตก เดี๋ยวก่อน ไปอีกแผ่นหนึ่ง เรียบร้อย หยิบโซล่ามา ปู เรียบร้อยฮะ เหลือแค่ต้องโยงเส้นอย่างเดียวละ มาลวดได้ ได้หมดถ้าสดชื่น ปุ๊บ โอเคสายน่าจะต่อกันแล้วมั้งเนี่ย โอเคอุ้ยไฟติดแล้ว เออได้แล้วคุณโอ้โห ถ้าจะทำไฟบ้านนี้ต้องต่อยาวเลยนะดูแต่ทรงแล้ว ก็ถือว่าได้อยู่ เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะได้โอ้ยเคเว่นตกใจหมดว่าใครที่เหลือก็เดี๋ยวทำประตูกันไว้ก่อนแล้วกัน โอเค <laughs> มิดเลยไฟตัวนี้มิดเลย โอเคฮะ ต่อออก เราทำเป็นประตู โอเค โอเค เสร็จแล้ว ประตูพร้อมกับไฟ แล้วก็ไม้เลยเหลือเพียบเลย ผมเหลือไอ้นี่ดีกว่ากระดองเต่ากด B ครับผม มันน่าจะอยู่ในหมวดกับดักนะฮะ นี่ไงใช้สติ๊ก7แล้วก็กระดองเต่า1แล้วก็ลวดอีก2ตามนั้น ไว้ตรงไหนดี หน้าบ้านเลยแล้วกัน <laughs> ลองดู stick ไม่พอ กระดองเต่าก็ไม่มี เดี๋ยวเข้าไปเอาตอนเช้าอีกทีแล้วกัน เควินมาบังอะไรตรงนี้เนี่ย เอาละ save กันไว้ก่อน นอน เช้าที่สดใสพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปหากระดองเต่ากันฮะ ต้องไปแถวทะเล งั้นก็ต้องไปทางนี้นะฮะ โอเค ฝากเฝ้าบ้านกันหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวฉันมา เดี๋ยวเราจะใช้รถเลยนะครับผม นี่ให้ใช้ก็ต้องใช้ เปิดแมปไป ไปตรงนี้เลย ทางน้ำง่ายดี ว้าวอ๋อพี่มาแล้ว ขอกระดองเต่าหน่อยสิ กระสุน9 มม 4 เมตร นาฬิกาฉันขอนะ อาหารยา เก็บได้หมด
Coconut cherry.
แล้วเต่าฤดูนี้มันจะมาป่ะเนี่ย <laughs> ฤดูหนาว คิดว่ามันน่าจะจำศีลละมั้ง คงไม่ใครขึ้นมาหรอก ไม่มีเต่าโผล่มาสักตัวเลยอ่ะ แล้วจะเอามาทำเป็นสปริงยังไงล่ะเนี่ย สงสัยผมคงต้องกลับบ้านแล้วคุณ มันไม่เจอเต่าสักตัวเลยอ่ะ สงสัยต้องรออีกฤดูหนึ่งอ่ะ ฤดูหนาวมันไม่มากัน ทางงั้นก็มีทางเดียวละ กลับบ้านครับผม เดี๋ยวค่อยมาทำเพิ่มคลิปหน้าแล้วกันนะ กลับบ้านก่อนแล้วกัน พุช พุทธพุทธพุทธ พุทธพุทธเบส มาแล้วบ้านของฉัน ไม่เจอกระดองเต่าเลย รอดูนะ กลับมาแล้วครับ ปิ้ว ลงมาอย่างรวดเร็ว เย้ โอเค ทางนั้น เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ กับการหากระดองเต่าอีกฤดูหนึ่งนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บาย